สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเต้นลีลาศในจังหวะ begin ลวดลายนิวยอร์กนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการจับมือแบบประจันหน้านะครับ การเดินนะครับเริ่มต้นด้วย basic walk นะครับ 3 2 1 เริ่ม 1 2 3 แตะ 1 2 3 แตะนะครับ ต่อไปจะเป็นการออกนิวยอร์กนะครับ โดยเราจะหันไปทางด้านขวาของผู้ชายและด้านซ้ายของผู้หญิงก่อนนะครับ 3 2 1 เริ่ม 1 2 3 แตะ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนมุมนะครับ 3 2 1 เริ่ม 1 2 3 แตะ เราลองเต้นไปเรื่อยๆนะครับ 3 2 1 เริ่ม 1 2 3 แตะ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 นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการหมุนนะครับ โดยผู้ชายจะหมุนเดินตามผู้หญิงจะหมุนเดินถอยนะครับ 3 2 1 เริ่ม 1 2 3 แตะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอ ใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง
โอเคนะครับลองไปฝึกเต้นกันดูนะครับ
สมดังอุรา ไม่